สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับWe wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy ป้ามองอะไรป้า New Year อย่างไม่ปีใหม่นะ ปีใหม่ล่วงหน้าก่อนนะทุกคน วันนี้น้องอีฟเพื่ออวยพรปีใหม่นะครับ เนื่องในอาทิตย์หน้าจะถึงคริสต์มาสแล้วนะเป็นปีใหม่ของทางยุโรปนะ ส่วนเราเป็นคนเอเชียไม่เป็นไร แต่เกมนี้เป็นเกมเอเชียนี่หว่าเอออะไรวะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราที่ไซโยนะเขาจัดต้นคริสต์มาสอยู่นะ แล้วมีน้องบองเต้นดุยดุยดุยข้างหลังนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เขาจะแจกอะไรซันต้าจะให้อะไรเราหรือเปล่านะ มาเปิดดูของกล่องแรกครับชิ้น มีกี่กล่องวะ มีหลายกล่องแต่เปิดได้สองกล่องวะ โอเค อันนั้นน่าจะเป็นของคนอื่น มาเปิดกล่องแรกกันสริงจดหมายฟันทิศนะครับค่ำคืนอันแสนศักดิ์สิทธิ์อีกคืนหนึ่งกำลังจะมาถึง กลุ่มสวนโมของเราได้เตรียมของขวัญพิเศษ2อย่าง เพื่อเฉลิมฉลองวันหยุดโดยการมอบความสุขให้แก่ทุกท่าน เรายังได้สอนทุยซ่อนของขวัญอื่นๆ ไว้ตามสถานที่ต่อไปนี้ แบ่งปันรอยยิ้มกับเพื่อนๆ ชาวเมืองในขณะที่คุณตามหาของขวัญกันเถอะนะครับ ชั้นบนของตลาดเศษเหล็ก ในซอก ในตรอกใกล้ๆ ร้านหนังสือฟันทิส มุมตะวันออกเฉียงใต้ของจัตุรัสความทรงจำในตรอกใกล้ๆ The Last Cup ขอให้สันติภาพจงมีแต่ไซโยน และขอให้ความสงบสุข จงมีแก่ผู้คนฟานทิส ว้าวเดสซันต้าจัดไปเลยครับ จัดไปเลยครับ ต้องใส่แล้วน้องซันต้าผม ถ้าเป็นผู้หญิงนี่แซนตี้ปะน้องอีฟน้องอีฟเพิ่งได้รางวัลตัวละครดีเด่นมานะครับ นะ แต่แพลตินัมเลยนะที่หนึ่งเลยนะครับ น้องนี่คือ the best โอ้โห ชุดเดทที่เหมาะกับความมหัศจรรย์ที่เงียบงันในคืนอันศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สุดแน่นอนครับ ถุงน่องทำไมมีข้างเดียววะ อือหือ It's the best It's the best It's the best โอ้โหอื้อหือชุดสีแดงแต่ทำไมผมเห็นเป็นสีขาววะเนี่ย มาเปิดอีกกล่องดิแซนตี้ โอ้โห เราได้โดรนด้วยนะครับ แพ็ครูดอฟตัวนี้เป็นเหมือนเป็นโดรนเราเป็นกวางเรนเดียร์ครับ เป็นกวางเรนเดียร์ครับผม ของตกแต่งโดรนชุดพิเศษที่ทำให้รู้สึกราวกับว่ามันพร้อมจะลากเลื่อน มันพร้อมจะลากเลื่อนของซานต้าแล้วแน่ไหน ลากเลื่อนหน่อย น้องโดน น้องโดน โอเค ไหนๆเราก็ได้ชุดใหม่มาละ จัดไปครับ สักหนึ่งรูปกับต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส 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 เอาเป็นรูปเลยดีวะ เฮ้ย พี่หลีกหลีกหลีก ไม่ต้องมาเข้ากล้องไม่ชอบ ไม่ให้เข้าเฟรม เอ้าทำไมผมอันนี้ไม่ได้วะ ได้ละ2 นิ้ว mini heart high five หัวใจ ท่าทางน้องอีฟเปลี่ยนได้ปะเนี่ยไม่ได้ครับเพราะว่ามัน โอเค โอเคครับแค่นี้ก็หัวใจจะวายโดนต้องอยู่ครับโดนต้องอยู่ ทีนี้เราก็หลบแบบนี้แล้วก็น้องอีฟหันกล้องไปทางไหนวะ น้องอีฟ หันหน้าไปทางนี้ครับ ละลาย กูละลายไปหมดแล้วกูละลายไปหมดแล้วแล้วก็ ซูมออกนิดนึงครับตากล้องเอ้ยไม่ใช่น้องอีฟเป็นตากล้องนี่ว่ะ น้องอีฟเป็นตากล้องนี่ว่ะ แบบนี้ครับซูมออกสุดเลยนะครับ เปิดเลนส์วาย โอเคแล้วก็ มันกว้างไม่พอ ไม่เป็นไรหนึ่งแชะก่อน หนึ่งแชะแล้วกดยังไงนะลืม photo mode กดยังไงนะลืม <laughs> ไม่ได้เล่นนาน พอดีเปลี่ยนหลายเกมก็เลยลืม photo mode การถ่ายรูปนะครับ กด R1 แล้วบวกซ้ายนะโอเค R1 บวกซ้าย เอ้ยไม่เอาไม่เอาท่าตั้งดาบดิ เก็บดาบก่อนน้องอีฟ ไม่มีหมวกหรอวะ อยากได้ของอย่างอื่นด้วยครับ เฮ้ยโอ้โหมุมนี้อย่างได้ ถ่ายรูปให้เพลินก่อนนะถ่ายรูปให้เพลินก่อนนะโอเค เบอร์นิดนึงครับเบอร์นิดเอ้ยไม่ใช่ต้องโฟกัสที่แบบเราครับแบบเราคือน้องอีฟ แล้วก็รูรับแสงให้มันแบบนี้ครับ อย่างสวย อย่างสวยครับผมแล้วก็ น้องอีฟ เอาท่าไหนดี เดี๋ยว ก่อนที่น้องขอสีหน้าน้องอีฟก่อน แบบนี้ครับ ถ้าตกใจ อ่าฮะ อ่าฮะโอ้โหโมเมนตัมเด้งดีจริง เด้งดีจริง โอ้โหเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว ตกใจหมด ตกใจหมดตกใจหมด มองที่กล้องนะ แบบนี้ครับแบบนี้ได้ แล้วก็ขยับ ซูมออกไป แบบนี้โอเค อ่ะโดนแอบถ่ายเหรอ ฉันโดนแอบถ่ายเหรอเนี่ย ระยะโฟกัสที่น้องอีฟไป โอเคถือว่าชัด ได้ครับ1 2 3แชะ เรียบร้อยไป คือตอนนี้เราต้องไป ตามล่าโอ้โหมันสั้นได้ใจจริงชุดเนี่ยโอ้โห เตะกล้องไหม ไม่เตะด้วยครับส่องได้เต็มที่แต่เดี๋ยวจะคลิปวิดีโอจะแบบไม่ผ่านนะเดี๋ยวติดเหลือง ติดเหลืองติดแดง เฮ้ยมันแต่งน่ารักดีนะ เฮ้ยใครทำอะไรวะใครมาเตะอะไรวะ โอ้ยเขาแต่งหลายร้านอยู่นะเนี่ย มีน้องบองด้วยน้องบองอยู่หน้าร้านตัดผมครับหน้าร้านตัดผมกเวนครับ พี่กเวน มาดูดิมี ทรงผมอะไรใหม่หรือเปล่า มีทรงผมอะไรใหม่หรือเปล่า ไม่มีครับ ไม่มีว่ะ ไม่เป็นไรเสียใจว่ะ เดี๋ยวนะดูคำใบ้ก่อนครับ ธนาคารข้อมูลผมต้องดูตรงไหนเนี่ยเอกสาร นี่ครับ ชั้นบนของตลาดเศษเหล็กครับ เอาเริ่มจากแรกเลยนะตลาดเศษเหล็ก เปิดแผนที่ยังไงวะ เดี๋ยว ตลาดเศษเหล็กก็คือร้านสองพี่น้องตรงนี้ครับไป วิเพลงสนุกนะเนี่ยทุกคน โอละเด อ้าวพอมาตรงนี้ก็เพลงเปลี่ยน ชั้นบนของตลาดเศษเหล็ก อยู่ตรงไหนวะ นี่หรือเปล่าแถวนี้หรือเปล่านะ แถวนี้หรือเปล่านะ อ๋อให้ยิงใช่ไหม ให้ยิงใช่ไหมให้ยิงใช่ไหมได้อะไรได้อะไรดูดิ เก็บได้ยังอ่ะ เอ้ายังเก็บไม่ได้เหรอครับ เอ้ามันเหมือนแค่ให้มายิงครับ โอเค เอาเป็นว่าหรือว่าเราต้องยิงอีกรอบไม่ได้ครับ โอเค เก็บไปหนึ่งครับชั้นบนของตลาดเศษเหล็กแล้วก็ ต่อไปเลย เอกสารตรงไหนต่อวะ ข้อความ ในตรอกใกล้ๆร้านหนังสือของฟรานซิสนะครับ ในตรอกใกล้ๆร้านหนังสือ ร้านหนังสือ ร้านหนังสืออยู่ไหนวะ ถ้าจำไม่ผิดอยู่แถวนี้ปะ ผมก็เดี๋ยว ไม่ได้เล่นนานเบอร์ไปหมด โอเคไปครับ โอ้ชุดนี้มันสั้นได้ใจ สั้นเสมอหูจริง นี่หรือเปล่า ไม่ใช่นะต้องมองบนๆไว้ครับมันเป็นน่าจะเป็นเป้าให้ยิงแหละผมว่า ร้านหนังสือร้านหนังสือตรงนี้ไม่ใช่ครับ อ๋อนี่ไงร้านหนังสืออยู่ตรงนี้ครับ ร้านหนังสืออยู่ตรงนี้ในตอกโอเคอยู่ตรงนี้ครับ เจอไป ก็ยังเก็บไม่ได้อยู่ดีครับ มี4จุดว่ะทุกคน เอกสารครับแล้วก็อยู่ไหนวะข้อความ มุมตะวันออกเฉียงใต้ตะวันออกคือจากฝั่งขวานะครับเฉียงใต้ไปทางขวาของสี่เหลี่ยม จัตุรัสความทรงจำนะครับก็คือข้างบนเลยปะ ข้างบนเลยครับตรงนี้ครับจัตุรัสความทรงจำนะ ไป อยากฟังเพลงอยากฟังเพลงพี่ เพลงเปิดหน่อย เพลงเปิดหน่อยครับ ดีเจ music music อ่าฮะ อ่าฮะ ทางตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้ปะ ดูดิ ตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันออก ตรงนี้ปะ เฮ้ยทำไมผมหาไม่เจอวะเนี่ย โอ้ยตรงนี้ก็แต่งนะครับตรงนี้เป็นลิฟต์ ตรงนี้แต่งปะ ลองสำรวจให้ทั่วดูครับผมขอลงลิฟต์ไปดูนะว่าข้างในเขาแต่งอะไรหรือเปล่า ลงไปดูข้างล่าง เที่ยวหาลุงสักหน่อย ไม่ได้เจอนานเลย จู่ๆก็เห็นอะไร สักอย่าง ยังไม่ได้มาเช็คพอยต์ตรงนี้เลยครับ อยู่นี่เปล่า อยู่นี่เปล่าครับ ไม่มีว่ะ ไม่มีครับ ออกไปดีกว่า ไม่แต่งอะไรเลย เชยมาก ที่เชยแบบนี้ไม่เหมาะกับน้องอีฟ น้องอีฟต้องแฟชั่นครับ ไปขึ้นไปน้องอีฟอยู่ชั้นบนดีกว่า ชั้นล่างมันให้คนชั้นล่างอยู่ ชั้นบนแล้วจ้า ค่อยๆเดินนะ อย่าสะดุดนะ อย่าเห็นหมดนะน้องอีฟ ผมว่านี่แหละ จตุรัสความทรงจำก็อยู่ตรงนี้แหละครับ แต่เราจะหาจากตรงไหนอะ ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับ จตุรัสความทรงจำก็ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ ขออ่านข้อความอีกรอบนึง เอกสารครับ มุมตะวันออกเฉียงใต้ ออกคือฝั่งขวานะ หรือว่าเราต้องหันหน้าไปทางไหน ของจัตุรัสความทรงจำเฉียงใต้ จัตุรัสความทรงจำอยู่นี้ เฉียงใต้ก็อยู่แถวนี้ดิ มุมครับ แถวนี้นะ มาดูดิ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว ไป อีกอันเดียว อีกอันเดียว ถูกที่ละ เนี่ย อ๋อ นี่ไง ออกเฉียงใต้ครับ มันไม่เฉียงเลย มันตะวันออกเลยเนี่ย สุดท้ายในตอกใกล้ๆเดอะ ลัสกัป ลัสกัปคืออะไรวะ ลัสกัปไม่ใช่ครับ เดอะลัสกัป ร้านอะไรวะ ลืม จำชื่อไม่ได้ครับ ในตรอกใกล้ๆเดอะลัสกัปครับ หาชื่อร้านก่อน ไม่ใช่ตรงนี้ โอ้ ชอบแสงสะท้อนมากอะ ชอบแสงตรงนี้มาก ชอบมากเลยอะแสงตรงเนี้ย The Last Cup นี่หรือเปล่า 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 ผมได้ยินเสียงอะไรวะ แถวนี้เปล่าวะ อ๋อ นี่ไงครับ เจอแล้วครับ ปั้ง แล้วยังไงต่อ เฮ้ย ทำไม เอ้า เก็บได้เฉย ไม่มีให้กดเก็บด้วยนะ ผมต้องวิ่งไปเก็บปะเนี่ย โอ้โห อย่างสวยครับข้างในร้าน แต่งร้านดีมากเลยนะ The Last Cup ใช่ป่าวะ Sunshine Moonlight ไม่ใช่เหรอร้านเนี้ย เฮ้ย มีน้องบองอยู่หลังด้วยวะ แล้วก็เปียโนก็แต่งครับ อย่างเจ๋งเลยตรงนี้ ยิงได้ไหม ไม่ได้ครับ ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูป ไปเก็บของกันนะจ๊ะ โอ้โห ที่แท้ต้องวิ่งชนครับ เมื่อกี้เรายิงตรงนี้ครับ ยิงตรงข้างเนี่ย ฮึบฮึบนะ แล้วก็วิ่งชน วิ่ง อ้าว ถ้า อ๋อ ต้องกด R2 ครับ เฮ้ย มีหมวกด้วย โอ้โห อย่างเอา ดีแล้ว อยากได้หมวกมาก แล้วก็ ร้านหนังสือวะ ร้านหนังสือกับ ตรงนั้นไปแล้ว กับร้านสองพี่น้องครับ ร้านสองพี่น้อง อันนี้ก็วิ่งเร็วสุดแล้วนะ เสียเวลาวิ่งเลย ไอเวน ไอเวน ได้ต่างหูครับผม ตรงนี้ไปไม่ได้ แล้วก็ตรงไหนวะ ตรงตรอกครับ ตรอกข้างร้านหนังสือ ร้านหนังสืออยู่ขวามือนะครับ โอเค น้องแมวยังอยู่นะ กิจกรรมน้องแมวยังอยู่ ปื๊ด โอเค อะไรวะ ต่างหู เคลือบลบเลื่อน อ่ะ ได้อะไรบ้าง ตอนเนี้ย แว่นหิมะว่ะ เก๋ดี แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ต่างหูอะไรวะ อ๋อ ต่างหูแบบเป็นกระเช้าคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกอะ ไม่มีชุดให้น้องนี่หรอ มีแค่นี้เลยเหรอครับ มีกี่อย่างวะ4อย่างครับผมเก็บอะไรมาได้บ้างวะเนี่ย แว่น1ต่างหู2ครับเอ้ยทำไมมีแค่2อ่ะ อ๋อนี่ไง3ครับ เป็นหมวกครับหมวกทรงผมนี้เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ เอาสีดำนี้แหละดีละ โอ้โหอย่างเข้าแต่ว่า แว่นไม่สวยว่ะ อีกอันคืออะไรวะ อ๋อนี่ไงครับต่างหูได้2อันนะครับเอ้ยน่ารักต่างหูน่ารัก โอเค โอเคตอนนี้เราก็เป็นแซนตี้แบบเต็มตัวนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับ เดี๋ยวเราไปอวดน้องลิลลี่กับพี่อดัมซะหน่อยนะครับ ไป เฮ้ยเหมือนยานเราก็แต่งว่ะยานก็แต่งครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปปิดคลิปพี่ยานแล้วกัน นะครับ ไปกัน เฮ้ยยานสวยอยู่ยานสวยอยู่ ปื๊ส โอเค อุ้ยมีแลกของรางวัลด้วย พี่อดัม
이제 떠날 준비된 거야?
เธอจะไปแล้วใช่ไหมไม่ไปครับ
후 회 없는 거지?
ไม่ไปครับยังไงกูก็ไม่ไปลิฟต์วงโคจรแน่นอน
잠 깐만 시간을 줘.
กูจะอยู่ที่จนกว่ากิจกรรมใหม่
우 린 얼마든 지 기다려 줄 수 있어.
จะมาครับ อยู่รอไป นะ เฮ้ยทำไมผมเห็นรูปตัวอย่างพี่อดัมใส่ชุดซานต้าวะ หรือว่ามันแจกเลย ผมพลาดอะไรไปป่ะเนี่ยทุกคน ผมพลาดอะไรไปเปล่าวะ พลาดอะไรไปเปล่า เดี๋ยวขอไป ดูต้นคริสต์มาสหน่อยนะ ว่าเราพลาดอะไรไปเปล่าครับผมไม่แน่ใจ เราลืมเก็บของขวัญตรงไหนหรือเปล่า เราก็เก็บครบนะ ไม่ทำไมมันไม่ได้วะ เออ ไม่ได้จริง เดี๋ยวขออ่านข้อความอีกรอบนึงนะครับเผื่อมันมีคำใบ้อะไร เอกสารนะครับ สองอย่างเพื่อเฉลิมฉลองวันหยุดโดยจะหวังว่ามอบความสุขและเรายัง ไว้สถานที่ต่อไปนี้แบ่งปันรอยยิ้มกับเพื่อนๆชาวเมือง ก็มีแค่สี่อย่างปะ ถ้ามันพูดอย่างเงี้ย สองอย่าง สองอย่างก็คือ โดนเราไงโดนเรากับชุดแซนตี้เราไง เออ อ๋อหรือว่า มันเป็น photo mode วะ หรือว่าเป็น photo mode นะ ขอไปก่อน ลองดู อาจจะเป็นชุดพี่อดัมใน photo mode ปะ ละ ไปถ่ายร้านนู่นดีกว่า งอน ถ่ายนู่นดีกว่าถ่ายกับต้นคริสต์มาสดีกว่า ตรงนี้คือ the best ครับบอกเลย ตรงนี้คือ the best ขอมุมตรงนี้แล้วกันอ๋อตรงนี้มีดาวมีอะไรเยอะ มีน้องบองด้วย โอเค ก่อนไปนะครับผมจะเอารูปที่สวยที่สุดมาฝาก รูปที่สวยที่สุดมาฝากนะจ๊ะเล็งออกอีกหน่อยแล้วก็ น้องอีฟครับน้องอีฟต้องมีครับ ขอไปท่านั่งได้ปะ ท่านั่งแล้วกันนะครับโอเค ไม่เอาดีกว่า ท่านี้ ท่าไหนดีวะ เลือกไม่ถูกเลยวะ น้องอีฟมองกล้อง แบบนี้ครับ แบบนี้จึ้งอยู่ หุยสวยสวยสวย ทำไปเล่นไป ไอโดนมึง มุมมึงไม่ได้เลยไอโดน เดี๋ยว ให้มันอยู่ดีๆก่อนครับไอโดน มันสูงไปอ่ะ
The sun is shining too. Take a sip and dip in the oasis blue.
โอเคคิดว่ามุมนี้น่าจะได้ แล้วก็เปิดความลึกครับแล้วก็น้องอีฟเอา ท่าเมื่อกี้อยู่ไหนวะ ท่าหันหลัง กวางเร็วหลังครับ ต้องกวางเร็วหลังเท่านั้น แบบนี้ครับแล้วก็มองที่กล้องครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ สวยสวยสวย แล้วก็ สีหน้าน้องอีฟ แบบนี้ แซนตี้เรา เพิ่มไฟให้นิดนึง เพิ่มไฟให้นิดนึง ความสว่างเลือกไฟครับมาอยู่ไหนวะเปิด เพิ่มไฟให้นิดนึง ประมาณนี้เดี๋ยวน้องอีฟจะดำ โอเค มันเป็นเงาอ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
Maybe sit inside the bar, look at the
เงาตกกระทบไม่เอาครับโอเคแบบนี้ครับ สว่างสว่าง แล้วก็ มีอะไรอีก ระยะโฟกัส เอาตรงนี้แหละ รูรับแสงครับรูรับแสงเอาให้มันเห็นด้านหลังนิดนึงครับ
Don't ever look away, take me away. I'm gonna wear all your favorite outfits, white swimsuit, knitted dresses. Come on, get up, dance with me. Come on, look
นี่ ผมว่ามุมนี้คือ the best เลยว่ะ แบบนี้ครับ ตายครับ ตายกันหมด หุย โอ้โหได้อยู่ๆก็ได้เฉย ไม่ต้องเบลอเลยขอชัดๆขอชัดๆนี่นะครับรูปปกของเรา ก่อนจะไปผมจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ Jingle Bell Jingle Bell Jingle all the way Oh what fun it is to ride in the one horse open sleigh Hey Jingle Bell Jingle Bell a bell ลักกินปลาทูตามไปดูตามไปดูไปดูช่อง Bosso ไซทุย Bosso Gaming ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับมีความสุขกับปีใหม่นะกันนะน้องอีฟอวยพรให้นะเชียจุ๊บจุ๊บ